Branding ที่ดีมันไม่ใช่แค่โลโก้เนาะพอได้แบรนด์ที่ดีปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแบบซ้ายหันขวาหันเลย วิกฤตเนี่ยถ้าเรามองเป็นเราไม่เคยคิดว่ามันเป็นความท้อแต่เราเป็นมองว่ามันเป็นความท้าทายคนเราไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่าล้มเลิก ชื่อดร.วสันต์ อริยพุทธรัตน์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจทางด้านไบโอเทคชื่อบริษัทคีนจำกัด แล้วก็ปัจจุบันก็เป็น CEO ตั้งแต่อายุ 12 เนี่ยก็เป็นเด็กคลองเตยขายนาฬิกานะคุณพ่อคุณแม่เป็นร้านขายปลีกนาฬิกาอยู่ที่ท่าเรือคลองเตย พอเราจบเรียนออกมาเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากที่จะมีธุรกิจส่วนตัว เนื่องจากว่าปริญญาตรีเนี่ยจบทางด้านเทคนิคการแพทย์มหิดลเราก็จะคุ้นเคยกับพวกเชื้อโรค แต่พอหลังจากที่เรามาเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยเราก็ไปทำวิทยานิพนธ์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการน้ำมันที่ปนเปื้อนในดิน ปรากฏว่าเราไปเห็นคุณสมบัติอีกอันหนึ่งของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียในการที่จะย่อยน้ำมันได้ ตรงนั้นว้าวเลย พอจบออกมาปุ๊บเราต่อยอดต่อ เราก็หาว่าในโลกใบนี้มันมีสินค้าแบบนี้ไหมมี เราก็เลยเอามาต่อยอดจากการนำเข้าก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเรามองแล้วเอ๊ะมันน่าจะเป็นไปได้นะ เราก็เลยไปคุยกับสวทช แล้วเราก็ไปคุยในมุมว่าเราอยากจะจ้างเขาวิจัยให้ ไม่ได้คิดเรื่องจะทำธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้นะครับ อันนี้มันต้องใช้ความกล้า ความกล้าและว่าความศรัทธา เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าในระหว่างทางไม่ง่ายนะครับ เพราะทำออกมาเริ่มต้นเนี่ยเราวาง prototype เราสินค้าเราต้องเป็นน้ำเป็น liquid ทำออกมาเป็นก้อนอิฐเลยฮะ เรามีความศรัทธาว่าไม่เป็นไรนะ ลองกลับไปทำใหม่ ว่ามันมีวิธีแก้บางอย่างปรับ pH อะไรต่างๆ เพราะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์มาก่อนอยู่แล้วถูกไหม เราก็จะมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็คุยกับนักวิจัยรู้เรื่อง เอ๊ะมันเป็นที่ pH ไหมเป็นที่สารบางอย่างไหมก็ว่าไปก็ไปปรับแก้ ถ้าตราบใดถ้าเราไม่ศรัทธาว่า 1 เราคิดว่าเราทำได้ หรือ 2 เราไม่คิดว่าทีมนักวิจัยเราทำได้ มันก็จะไม่เกิด ตอนนั้นคิดอย่างเดียวครับ คิดอยากมี Product ของตัวเอง กระดุมเม็ดแรกที่เราติดถูกคือเราหา partner R&D ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์กับสวทช กระดุมเม็ดที่ 2 คือเราหากูรูด้าน branding ที่ทำออกมาแล้วไม่ต้องมาเปลี่ยนแบรนด์อีกหลายครั้ง พอได้แบรนด์ที่ดีปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนแบบซ้ายหันขวาหันเลย ตอนนั้นจำได้ขายอยู่ถังหนึ่ง 2,000 บาท ก็คือลิตรละ100 บาท ลูกค้าบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ ด้วยหน้าตาแบบ Otop เนี่ยเขาบอกว่าราคาแพง แต่พอหลังจากเราทำ branding เนี่ยจากเดิมที่ขายถังละ 2,000 ขายถังละ 5,000 ลูกค้าบอกว่าไม่แพงเลยเนาะราคาแบบซื้อได้ คือ branding ที่ดีมันไม่ใช่แค่โลโก้เนาะมันเป็นเรื่องของรายละเอียด เช่นเรื่องของ CI เป็นเรื่องของ Message เรื่องของ strategy ในการบอก กระดุมเม็ดที่ 3 ที่สำคัญที่ทำต่อเนื่องก็คือมี strategic partner ที่ดีมากๆนะ strategic partner เนี่ยอาจจะรวมถึงทีมงานด้วยนะ มีทีมงานที่ดี มี dealer และมี distributor ในต่างประเทศและในประเทศไทย โชคดีเป็นคนที่คิดบวกตลอด คือหลาย ๆ ครั้งที่มันมีวิกฤตเนี่ยเราจะพูดกับตัวเองเสมอนะว่าไอ้ที่ผ่านมาที่เราเติบโตขึ้นมาได้มาจากวิกฤตนะ เรามองว่าวิกฤตเนี่ยสร้างโอกาสใหม่ที่ยิ่งใหญ่เสมอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าวิกฤตเนี่ยถ้าเรามองเป็นอ่ะเราไม่เคยคิดว่ามันเป็นความท้อ แต่เราเป็นมองว่ามันเป็นความท้าทายอ่ะท้อทหารเหมือนกัน เราเปลี่ยนความท้อเป็นความท้าทายว่าคนเราอ่ะไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่าล้มเลิก ถ้าเรามีความตั้งใจ แล้วก็มีความมุมานะทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด และที่สำคัญคือต้องไม่ล้มเลิก ก็จะต้องกลับมาทบทวนว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเรารู้จริงในเรื่องนี้หรือเปล่า มันมีอยู่ 3 วงกลมนะ วงกลมวงแรก วงกลมที่ 2 วงกลมที่ 3 เหมือนกับช่อง 7 เนาะที่เราวางตรงกลาง มันจะมีตัว intersection อยู่ตรงกลาง วงกลมอันที่ 1 ก็คือการตลาด วงกลมอันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของมันต้อง differentiate ต้องเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีทำมาก่อน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นของใหม่นะ แต่อาจจะไปทำ process อะไรที่ไม่เคยมีมาก่อน วงกลมที่ 3 อยู่ทางด้านซ้ายมือคือเทคโนโลยีจะ biotech digital tech หรือ nanotech ไม่รู้ละ ตรงกลางเนี่ย คือตัว overlap ทั้งหมด ตรงนั้นแหละคือ innovation business แปลว่าอะไร ถ้าเกิดคุณหาตรงกลางไม่ได้ มันยังไม่ใช่ เช่น คุณทำออกมาเนี่ย differentiate มากเลย มีเทคโนโลยี แต่ไม่มีตลาดก็คือสิ่งประดิษฐ์ เอาใหม่ มีตลาด โอ้โห น่าสนใจมากเลย แล้วก็คุณก็ differentiate ด้วย แต่คุณไม่มีเทคโนโลยี มันคือสินค้า OTOP เดี๋ยวคนก็ลอกเลียนแบบได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวงกลม 3 วงมาซ้อนกันว่าสิ่งที่เราทำอยู่ ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ย มันคือ 3 วงแตะกันแล้วตรงกลางหรือเปล่า เราต้องหาแตะตรงนั้นให้เจอ และเราก็โฟกัสเรื่องนี้ และทำให้มันดี แล้วขยายแอปพลิเคชัน ขยายตลาด